สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูกระติบค่ะในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่หกแล้วค่ะ ซึ่งในคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือสถานีอวกาศนั่นเองค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของยานขนส่งอวกาศไปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยานพาหนะที่มีการนำนักบินอวกาศหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ขึ้นไปปฏิบัติงานในอวกาศนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่นักบินอวกาศขึ้นไปปฏิบัติงานนอกโลกนะคะ จะต้องมีสถานที่ปฏิบัติงานค่ะ หรือว่าที่พักนะคะสำหรับนักบินอวกาศก่อนที่จะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะ สถานที่สำหรับปฏิบัติงานของนักบินอวกาศนั่นก็คือสถานีอวกาศที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นั่นเองค่ะ สำหรับสถานีอวกาศนะคะ เป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ค่ะ ที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยไมล์นะคะ และเป็นห้องปฏิบัติการสำหรับนักบินอวกาศค่ะ จะมีทั้งห้องปฏิบัติการ ห้องทดลองต่างๆนะคะ รวมถึงที่พักสำหรับนักบินอวกาศไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องครัวหรือว่าห้องออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่ให้นักบินอวกาศสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุขอยู่ในอวกาศนั่นเองค่ะ สำหรับการโคจรของสถานีอวกาศนะคะ สถานีอวกาศค่ะ จะมีการหมุนรอบตัวเองนะคะ แล้วก็โคจรไปรอบๆโลกไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมขึ้นมาค่ะ ทำให้นักบินอวกาศที่อาศัยอยู่ในสถานีอวกาศ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเสมือนอยู่ในโลกนะคะ ไม่ลอยล่องไปในอวกาศนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีอวกาศนะคะมีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ นักบินอวกาศนะคะจะมีการขึ้นไปสร้างสถานีอวกาศที่อยู่นอกโลกนะคะ โดยยานขนส่งอวกาศนั่นเองค่ะ ที่จะขนส่งพัสดุก่อสร้างขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการก่อสร้างจนเกิดเป็นสถานีอวกาศไว้ใช้ในการปฏิบัติงานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สถานีอวกาศจะเป็นจุดหยุดพักกลางทางสำหรับนักบินอวกาศก่อนที่นักบินอวกาศจะเดินทางไปสำรวจอวกาศอันไกลโพ้นด้วยค่ะ ซึ่งสถานีอวกาศที่มนุษย์โลกได้สร้างขึ้นมานะคะ ก็มีหลายสถานีอวกาศด้วยกัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันทีละสถานีอวกาศเลยนะคะ สถานีอวกาศแรกนะคะ ชื่อว่าสถานีอวกาศซันยูสนะคะ ซึ่งสถานีอวกาศนี้ค่ะ เป็นสถานีอวกาศลำแรกของโลก เป็นของรัสเซียค่ะขึ้นสู่อวกาศเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ และได้มีการส่งนักบินอวกาศขึ้นไปปฏิบัติงานในสถานีนั้นด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นสถานีอวกาศสกายแล็บหรือว่าห้องทดลองลอยฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีอวกาศนี้นะคะ เป็นสถานีอวกาศลำแรกของสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่งขึ้นอวกาศในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก มีมนุษย์ปฏิบัติการค้นคว้าทดลองในอวกาศประจำสถานีอยู่ทั้งหมด เก้า คนนะคะ ซึ่งจะผลัดกันขึ้นไปปฏิบัติงานบนสถานีเป็นชุดๆค่ะ แต่ละชุดจะใช้เวลาอยู่ในนั้นนะคะ เป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ต่อมาค่ะสถานีอวกาศเมียนะคะ สถานีอวกาศนี้นะคะเป็นสถานีอวกาศของรัสเซียค่ะ ส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นสถานีอวกาศที่ปฏิบัติการร่วมกันระหว่างหลายชาตินะคะ และเป็นสถานีอวกาศเพียงแห่งเดียวของโลกที่โคจรได้นานมาถึง สิบห้า ปีเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะคะ ซึ่งสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะคะ เป็นสถานีอวกาศลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นระหว่างการร่วมมือระหว่างหลายชาตินะคะ ทั้งหมด สิบหก ประเทศ ได้แก่ อเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น รัสเซีย บราซิล และประเทศยุโรปอีก สิบเอ็ด ประเทศค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และสถานีวิจัยในด้านต่างๆ เป็นต้นค่ะ วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักกับสถานีอวกาศไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนจดสรุปเกี่ยวกับสถานีอวกาศนะคะ ลงในสมุดค่ะ ซึ่งสรุปได้ว่าสถานีอวกาศเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่นะคะ ที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยไมล์เป็นห้องสำหรับปฏิบัติการอวกาศนะคะ เพื่อให้นักบินอวกาศเข้าไปอยู่อาศัย ทำงานวิจัยและทดลองต่างๆค่ะ และเป็นที่พักสำหรับนักบินอวกาศก่อนที่จะเดินทางไปสำรวจในอวกาศนั่นเองนะคะ นักเรียนจดสรุปเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ